เราไปตะลุยเมืองหนูกันต่อ
โอเคไปเลย
หมูลุมหนูเนี่ย
เอาหมูสิจ๊ะอุ้ยในบ้านนี้เขาล็อกเหรอ สงสัยเราต้องไปหากุญแจมานะเฮ้ยกุญแจอยู่ในตู้จดหมายหรือเปล่า เหลือนี้คือกุญแจหรือเปล่าเนี่ยไม่ใช่ ไม่เป็นไร
เฮ้ยปุ่มอะไรอ่ะ
ปุ่มระเบิดไหมนะ <laughs> กดได้ไหม อุ้ยกดไม่ได้ด้วยอะ ไฟฟ้าอุ้ยมันเป็นหมูไฟฟ้าแรงสูงนี่ไงกระโดดเข้ามาเลยไม่ต้องกดอะไรทั้งนั้นนะลูก
เอา
<laughs> เอาต่อต้องกดปุ่มก่อน แน่เลยนิวตันต้องออก
ป้ากดให้หน่อย
ตันต้องกดเอง
เอามา
เพราะว่ามัน ต้องกดเองอ่ะ นี่ใช่ไหม กดเองถึงจะเห็น โอเคไปเราไปในบ้านแถวนี้กันก่อนนะ เนี่ยบ้านสองหลังนี้นะ
ไปบ้านต้นไม้ด้วยจ้า
เฮ้ยจริงเหรอ
จริง
ไหนอยู่ตรงไหนบ้านต้นไม้
ตรงนู้น
อ๋อเดี๋ยวเราค่อยไปบ้านต้นไม้นะเรามาทางนี้ก่อนสิเพราะเรายังหาตรงบ้านนี้ไม่เสร็จเดี๋ยวเราหาบ้านนี้เสร็จเราไปบ้านต้นไม้โอเคไหม
ไม่ โอเค
โอเค ไป
เอ้ยหมูใต้ดี
ฮะ
หมูใต้ดี
ไหน
ในใต้
ไหนเราเห็นได้ยังไงเนี่ยเออจริงกระโดดอ๋อลงทางนี้ลูกมาทางนี้มาทางป้าเนี่ย
ไหน
มาทางป้านี่ นี่ทางลงอยู่เนี่ย นั่นมีทางลง ใช่ฉันรออยู่ที่ทางลงนี่ไง เดินมาเลยลูก ใช่ไหมเป็นหมูอะไรเนี่ยโอ้ย เป็นหมูกว้างทุกคนเป็นหมูกว้างครับ
ไหน
ตัวกว้างมากเลยเนี่ยตัวเนี้ยเนี่ยตัวเขากว้างมากเลย เป็นหมูกว้างนะอ่ะเราขึ้นไปพี่ตั้น เราขึ้นไปแล้วเราไปที่บ้านอีกสองหลังให้จบใช่ไหมเราจะได้ไปบ้านต้นไม้กันนะ กระโดดเข้าหน้าต่างเลย เฮ้ยมีหมูอะไรอ่ะเป็นหมูไฮเทคเหรอ เฮ้ย เป็น glitch pig นะครับทุกคน เป็นหมูแบบ
อยู่ตรงไหน
สีสวยๆโอ้บ้านหลังนี้ครับ บ้านหลังนี้ลูกนี่
บ้านที่มันล็อกเหรอ
บ้านนี้บ้านหลังนี้ ใช่บ้านหลังนี้
เฮ้ยพี่ปั๊บ โอ้ยหลังนี้มัน
นี่ไปอยู่นี่ใช่ขึ้นนี่เลยเนี่ยเดินขึ้นไปเลยเย่
โอ้ยเดี๋ยว
เอาหล่นแล้ว ค่อยๆไปนะไหนดูน้องลิปตันเล่นกายกรรมให้ดูครับน้องลิปตัน3 2เอา1เอาตกแล้วครับไหนตั้งใจตั้งใจไหนตั้งใจครับค่อยๆครับช้าๆนะครับช้าๆช้าๆเขาจะได้ปลาร้าตัวงามใช่ไหม
เอ้าไม่คนมันไม่มีตัว
<laughs> ไม่มีตัวอะไรเอ้า
เนี่ย เมื่อ
ถามจริง ไหน
กี้อ่ะ
ไหน
ที่หนูเก็บอ่ะ
เออทำไมอ่ะ เนี่ยเก็บแล้วเนี่ย
ไม่หนูเก็บไปแล้วมันไม่มีตัว
ไหนไปดูให้ไปดูให้ ไหนขึ้นไปดูอีกรอบขึ้นไปดูอีกรอบนะ
เยี่ยม เยี่ยม
อ๋อเยี่ยมคือเยี่ยมเก็บไปแล้วเก็บไปแล้วครับ เก็บไปแล้ว ไปหาอีกบ้านอีกหลังนึง หลังนี้อาจจะมีกุญแจ
สีม่วง
ใช่หลังนี้อาจจะมีกุญแจก็ได้นะ
นี่เหรอ
อุ้ยมีคุณหมูเป็นสุภาพบุรุษครับคนนี้คุณหมูสุภาพบุรุษ
โอ้โหเขาเป็นเจ้าของบ้านแน่นอน
<laughs> ใช่ไหม
โอ้ยมันเก็บไม่มีอีกแล้วเนี่ย
ไหนไม่มีอะไรเก็บไม่มีอะไร
จะ ไม่มีหน้า
เอ้าเหรอ
ไม่มีตัว
อ๋อไม่เป็นไรหรอก
ไม่มีกุญแจ
ไหน อันนี้อะไรอ่ะเอ้ยมันเป็นยานบ้านลอยฟ้าพี่ตั้นดูสิ
ไหน
เนี่ยข้างบนหัวหนูเนี่ย
เหรอ
เออขึ้นไปยังไงอ่ะ
นี่ตรงไฟจราจรเหรอ
อ๋อนี่เขาขึ้นทางบ้านหลังนี้เขาขึ้นต่อจากบ้านหลังนี้ ไปยังไงฮะ
ไม่เอาอ่ะ
เดี๋ยวหาทางก่อนนะ
นี่
เดี๋ยวหาทางแป๊บนึงนะพี่ตั้น เฮ้ยในโรงรถต้องมีแน่เลย
รถเหรอ
เออไม่มีหลังบ้านมีไหม แอบอยู่ไหมเจ้าหมูเนี่ยแอบอยู่ไหมเนี่ยแถวเนี้ยต้องมีแน่เลยปามั่นใจเนี่ยแถวภูเขาเนี่ยเจ้าหมูต้องแอบอยู่ แอบไหม เฮ้ยนี่ตรงนี้ลูก ใช่ไหมอ๋อไม่ใช่ ไม่มี มีไหม
เอ้ยปังเราว่าเมียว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 อ่ะ
ใครร้อง
ที่มันเป็นเพลงอ่ะ
เหรอ
ปลาอยู่ไหนเนี่ย ปลาเบ้ลองไปดูตรงหาตรง หนังเหรอที่ตรงไปตรงหาที่มันเป็นสีแดงๆอ่ะ
ประภาคารใช่ไหม มันเรียกว่าประภาคารครับ
ตาทำไมไม่ไปประภาคาร
ไปสิ เราไปนี่ก่อนเราจะไปประภาคารเลยเหรอเราลิปตันอยู่ไหน
เออ อยู่ตรงพนังคาร
ประภาคารเหรอโอเคเราไปประภาคารเลยอุ้ยแล้วเขามีดูดิพี่ตั้น
ไหน
ด่าน challenge อีกแล้วป้าเห็นด่าน challenge ไม่ได้เลยทุกคนป้าจะสู้อย่างเดียวเลยไป ลุย ลุย ลุยลุยนี่ทุกคน
ไอ้ดีว่าบูดจังเลย
นี่ได้หมูเซนเซย่าเอ้ยได้หมูใส่ได้หมูใช้พลังนะครับ เป็นหมูโอ้ยตก เจอกันที่ประภาคารนะลูก โอเคครับ ป้าวิ่งไปจากอีกทางหนึ่ง ได้พี่ตั้นไหมที่จะเดินเข้าประภาคารอ๋ออยู่ข้างในแล้วเหรอ เฮ้ยมีหมูอยู่บนต้นไม้ด้วยอ่ะพี่ตั้นดูดิ เนี่ยมีหมูอยู่บนต้นไม้นั่นนะเนี่ยพี่ตั้นดู
เอ้ยได้หมูจูหมูที่มันมีรางวัล
เนี่ยพี่ตั้นดู หมูนักวาดรูป
มาดู
ไหนโอ้อยู่ข้างบนเลยเหรอเดี๋ยวขึ้นไปหานะโอ้สวยจังเลย
วิวสวยด้วยจะบอกให้
วิวสวยมากแน่ๆเลยอ่ะทุกคนต้องไปดูนะ
อ้าวหนูเจอหมูตัวนี้ได้ไง
ไหนตัวไหน Glitch Pig เหรอไอตัวที่มันเป็นแสงสีสีอะตัวในบ้านอ่ะ
เอาเหรอ
เออตัวนั้นแหละ มันหน้าตาอย่างนี้แหละตาขึ้นมาแล้วนะเนี่ยโอ้ทุกคนดูวิวจากตรงนี้สิครับ สวยมากเลยนะ ว้าว มันช่างงดงามมากเลยทุกคน เกาะนี้สนุกมากเลยนะเราได้ไปหมู่บ้านนั้นแล้วเราทัวร์ตรงฟาร์มนี้ไปแล้วนิดหน่อยนะครับยังไม่ได้เข้าบ้านหลังนั้นเนาะ ต้นไม้ตรงนี้หมูต้นไม้ลิปตันมาทางนี้ลูกกระโดดลงมาเลย กระโดดลงมาเลยลูก ทางต้นไม้อะ แล้วเดี๋ยวป้าจะพาไปเก็บหมูต้นไม้ ไหนอยู่ไหนล่ะ
อยู่นี่
โอเคอ่ะเดินตามมา
ปลาไม่รอคุณเป็นบนนั้นก่อนเหรอ
ทางนี้ลูกทางนี้ลูก
ปลาไม่รอเข้าไปพวกก่อนเหรอ
เอาขึ้นได้แล้วเหรอโอ้เก่งจังเลยขึ้นไปไหนแล้วลูก
หมูทาสีอ่ะ
อ๋อได้แล้วเนี่ยมาเข้าในนี้อีก
เอ้า
หมูทาสีได้แล้วใช่ไหมอันนั้นแหละ
ตอนแรกดูว่าปลาไม่ได้
ที่ป้าจะพาหนูไปเก็บอุ้ยมันมีหมูแอบอยู่ตรงนี้เปล่าเนี่ยอุ้ยมีนี่
ไหน
นี่
เนี่ยเห็นไหม
ใช่แอบอยู่ข้างในเธอเจอยัง
หนูจะเมื่อกี้มันชอบเป็นแบบจอเฉยๆอ่ะ
อ๋อมันไม่มีรูปเหรอบางตัวก็มีรูปบางตัวก็ไม่มีรูปแล้วแต่ตัวใช่ไหมอ่ะลองไปดูตัวนี้มีรูปไหม ไหนพี่ตาเข้ามาสิ โอเคพี่ตามาหาละ ไหนมีไหมตัวนี้มีรูปไหม
ไม่มี
อ๋อเออไม่เป็นไรใช่ไหม
ปลา
เฮ้ยมันมีหมูแอบอยู่ข้างบนนี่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 
ไหนไหน
นี่นี่ขึ้นมาทางนี้นี่เลยนี่เลย
รู้แล้ว
เจ้าหมูแอบอยู่ข้างบนนี้เลยอ่ะ
หมูอะไรอ่ะ
เกม นี้เป็นเกมตามหาที่สนุกมากเลยนะเนาะหาได้เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆสนุกมากเลยอ่ะใช่ไหม
แต่หนูอยากลองเปลี่ยนเกมดู
อ๋ออยากเปลี่ยนเกมแล้วนะใช่ไหมโอเคเดี๋ยวเราตามหาอีก5ตัวนะ
ไม่
โอเค
เอาอีกหนึ่งตัวนี
โอเค้เราจะทำ challenge นะทุกคนตามหาหมูอีก5ตัวนะโอเคไป เนี่ยทางนี้บ้านสีเทานี้
บ้านสีเทาเหรอ
เนี่ยสีเทานี้ต้องมีแน่ๆเลย เข้ามาเลยลูก พี่ตั้น
คุณ
เอ้ยมันมีใต้บันไดอ่ะอ๋อเราดูเรา
คุณอะบ้านคุณ
อ๋อตัวนี้คุ้นๆใช่หาไปแล้วใช่ไหมนี่ในบ้านหลังเล็กล่ะพี่ตั้นหลังเล็กสองหลังนี้ล่ะ มีไหม นี่ไงเจอหมูทองอยู่ในบ้านหลังเล็กไอ้หมูเหลือง ตัวแรกเจอแล้ว
ไม่มันเป็นหมูทอง
เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายนี่ ลูกค่อย
เราเปลี่ยนไปใส่เสื้อพิซซ่าแล้วอ่ะ
ๆนั่นเลยอ๋อ มันบังอ่ะแป๊บนึง แต่ไปเดินเองเดินมาบ้านเดี๋ยวป้ารอหน้าบ้านเนี่ยทางนี้ลูก ใช่ไหมเดินเองลิปตันเดินเองง่ายกว่าครับทุกคนใช่ไหมเดินเองง่ายกว่าป้าไปช่วยเดินไม่ถนัดฮะ โอเคตัวที่หนึ่งเจอแล้วนะไหน ไปดูอ่ะลอง warp ดีกว่าพี่ตัน
ยังไง
ไหนเจออีกเหรอ
ผมเหมือนปลาเลย
เฮ้ยไหนอยู่ไหน
ตัวเนี้ย
มันอยู่ไหนอะ
ผมเหมือนปลาเลยตัวเนี้ย
มันอยู่ตรงไหนอะ
อยู่ตรง
โอ้โหซอกตรงนี้หมูเบคอนนะทุกคน <laughs> หมูเบคอน
เอ้ยแล้วผมเหมือนปลาเลยบอกให้
ยุ่ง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 อย่างนี้เลยเหรอเหรอโอเค
ผมเหมือนปลาเลย
โอเคตัวที่สองเจอแล้วนะทุกคน ไปตามหากันอีกดีกว่า
ในบอกว่าจะไปบ้านต้นไม้
ไปเราว้าไปบ้านต้นไม้กันพี่ต้านนี่ว้าไปบ้านต้นไม้อันนี้ โอเค เนี่ยมาแล้วไปอยู่นี่ขึ้นมาเลยมาทางนี้เลยลูก นี่ปีนต้นไม้ได้ไหมเนี่ยปีนยังไงอ่ะมันต้องมีที่ปีนอยู่ เฮ้ยเขาไม่มีที่ปีนให้เลยแฮะ แล้วเราจะขึ้นต้นไม้ยังไงต้องค่อยๆหา เฮ้ยตรงนี้เหรอ อ๋อนี่ขึ้นกล่องลูกมา มาขึ้นกล่องข้างๆบ้านก่อน
กล่อง กล่องข้าว
วนมาวนมาไปดูในบ้านสิในบ้านมีหมูไหมเนี่ย ไม่มีนะโอเค ไปขึ้นกล่องข้างๆบ้านกัน โอ้โหแล้วเราจะขึ้นยังไงนะ กระโดดขึ้นตรงนี้โอ้ยตกปลาตก อย่าลืมปิด speed นะไม่งั้นมันจะตก
ไม่ตก
ปลาปิดแล้วเดี๋ยวก็ตก
ไม่ตก
เหรอ
เอ้ยกระตกกระตก
น่าเกือบตกป้าบอกแล้วว่า speed มันจะทำตกเอาใหม่ขึ้นใหม่
บ้านหนูไม่ตั้งสปีด
โอเคโอเคค่อยๆขึ้น
โอ้ ย
โอเคขึ้นใหม่มา
โอ้ย
นี่ไม่เราขึ้นผิดต้นต้องขึ้นนี้ต้นนี้ใช่ไหมแล้วก็มาทางขวานี่มาทางนี้ ใช่ไหมแล้วก็มาทางนี้ แล้วก็ขึ้นเลยเอ้าไม่ได้ต้องมาต้นนี้ก่อน แล้วก็ขึ้นเลยนี่ไงพี่ตั้นดู ได้ละ มันต้อง
บ้านในบ้านสีชมพูเลยหนูหาแล้วอะ
เหรอในบ้านสีชมพูหาแล้วเหรอ แต่นี้เรากำลังจะหาในไหนหาใน
เอ้ย
บ้านต้นไม้
หนู
โอ้ขึ้นยากขึ้นยาก
อยู่กดสปีดแล้วมันก็อันนี้เลย
โอเคอ่ะไปไหนไปดูที่อื่นอีก3ตัวเองใช่ไหมภารกิจเราตรงอื่นก็ได้เนี่ยอ๋อพี่ตั้นเจอตัวแรกแล้วเนี่ยตัวที่3เนี่ย หมูกดไลค์ทุกคน อย่าลืมกดไลค์ให้พวกเราด้วยนะ <laughs> เจอหมูกดไลค์พอดีเลย
เออ
อยู่ในบ้านสีชมพูเนี่ย
ไหน
อืม
หาแล้วว่า
เจอแล้วเหรอ ไหนแล้วครับอ๋อเจอแล้วไม่เป็นไรในรถบ้านเจอยัง
เนี่ย นี่ไงเห็นไหมเนี่ย
โอเคในรถบ้านเจอยังหมูเขียว
รถบ้าน
หมูซอมบี้ทุกคนตัวที่สี่
หมูตาย
ไม่ใช่เขาเรียกว่าหมูซอมบี้อ่ะเขาเขียนจริงๆลองไปดูสิเนี่ยอยู่ในรถบ้านข้างนั้น น้องลิปตันบอกว่าหมูตายครับทุกคนเนี่ยแต่ป้าจะพาไปดูนะมันเขียนว่าหมูซอมบี้จริงๆนะ
เอ้ามันหมูซอมบี้เหรอ
เออเป็นหมูซอมบี้จริงๆใช่ไหม
บ้านหนูขอป้ามาขับรถได้ไหม
<laughs> ขับไปไหนอะลูก
ขับไปเที่ยว
ขับไม่ได้ในนี้มันรถปลอมนะ ไหนในนี้เข้าไปได้ไหมเนี่ย
ฮะ นี่มันห้องน้ำนี่นา
ห้องน้ำเออต้องมีในห้องน้ำต้องมี นี่ไงเจอละอุ้ยน่ากลัวเป็นหมูผี ผีเฝ้าอยู่ในห้องน้ำน่ะดูดิ <laughs> เออเราพิเศษให้คนดูนะเราจะแถมให้คนดูอีกหนึ่งตัวนะครับทุกคน ไปเราไปหาตัวสุดท้ายกันพี่ตั้น
โอเค
กด speed ได้แล้วทีนี้ เฮ้ยตรงนี้เหรอเจอง่ายจังเลยตัวสุดท้ายเจอละโอหมูคลาสสิกครับทุกคน
เกม
จบกันที่ตัวนี้เลยครับทุกคนจบกันที่หมูคลาสสิกโอเคบ๊ายบาย
จะเจอกันเถอะ บ๊ายบาย